สวัสดีครับคุณยายเจอาเนาะก็สวัสดียามเช้าเช่นกันครับขอบคุณครับที่มาใจเนาะคุณหนุ่มก็เลิฟเก้าเลิฟเก้าก็สวัสดียามเช้าเช่นกันครับคุณหนุ่มครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่แวะเข้ามากำลังใจเนาะขอบคุณครับ รถเยอะวันนี้รถเยอะฝนเพิ่งหยุดไปเมื่อกี้นี้เนาะ ฝนมันหยุดตลาด รถเยอะมากเลย ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณมากสวัสดีครับคุณเอทีพรพรเนาะก็ สวัสดียามเช้าเช่นกันครับ ในเช้าวันที่ฝนหยุดไปนิดนึงตอนนี้หยุดไปแล้วฝน ขอบคุณคุณยายที่มากำลังใจคุณยายก็ทักทายแอดพรพร หัวใจ กอดหัวใจกอดสาวสิงห์ก็สวัสดีคุณยายเจอาเนาะทักทายกันเนาะกำลังใจ แอด พรพรก็ทักทายคุณพี่พรไพศาลทักทายกันให้กำลังใจกันเนาะหนุ่มพรไพศาลก็แอดพี่พรพรสวัสดี ครับ สาวเมืองสิงห์ก็เอสพีพรพร คุณยายก็หัวใจกอดหัวใจกอด รถเยอะมากรถเยอะมาก ยายไม่ทันไรสาวเมืองสิงห์เลยค่ะขึ้นไปขึ้นกี่โมงค่ะมีแต่เข้าหลังบ้านให้ค่ะ ก็หน้าบ้านไม่ทันก็หลังบ้านอย่างเดียวเนาะประตูก็ไม่ต้องใส่กุญแจไว้เนาะก็เปิดไว้ เพื่อนจะได้เข้าไปถูกจะได้เข้าไปถูกแต่ถ้าเข้าไปบ้านแอดหนุ่มระวังเด้อมีมีถั่วดำถั่วเหลืองเดี๋ยวติดหลังมาอีกระวังระวังกัน